สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนบ้าบอลกับผมแอดมินอาคนบ้าบอลครับทางช่อง JAZ STUDIO TV วันนี้มาพบกันกับประเด็นร้อนแรงนะครับหลังจากเพจดังพูดถึงเกี่ยวกับ ranking สโมสรในอาเซียนซึ่งจบลงไปแล้วนะครับกับผลการแข่งขัน AFC Champions League นะครับ 2021 รอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งมีทีมหลายๆทีมนะครับจากอาเซียนนะครับเข้ามาเล่นในรอบนี้นะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับว่าหนึ่งในนั้นก็ต้องมีทีมชาติไทย และก็คู่ปรับตลอดกาลซึ่งแอดบอกว่าสโมสรเวียดนามก็ต้องเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันว่าจะเป็นสโมสรจากทางมาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับโอ้เยอะแยะแล้วก็สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทัศนะที่แฟนบอลอาเซียนเห็น ranking นะครับเขามีทัศนะอย่างไรเกี่ยวกับผล ranking ที่ออกมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับบอกว่าคนอินโดนีเซียเก่งแต่พูดนะฮะ <laughs> อ่ะ ก็ว่ากันไปก็แซวกันไปนะครับความคิดเห็นต่อมานะครับ ผมว่าเชียงรายดีกว่า BG แล้วก็มีคนมา ตอบความคิดเห็นนี้นะครับว่าคิดเหมือนกันเลยครับพี่ชาย แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นต่อนะครับว่าฉันยังไม่แน่ใจในเรื่องนี้ และก็สงสัยว่าเชียงรายจะเอาชนะเวียดเทล FC ได้อย่างง่ายดายหรือไม่เพราะผมชอบวิธีที่เชียงรายเล่นแต่บางครั้งก็เกี่ยวกับเหตุผลทางแท็กติกด้วย แล้วก็ยังอยู่ในการตอบความคิดเห็นนะครับว่าครับเห็นด้วยเชียงรายเล่นดีมากพลังมหัศจรรย์ ความคิดเห็นต่อมาครับอันดับ1ถึง3คือสโมสรจากไทย ความคิดเห็นต่อมาครับอยู่คนละสายเปรียบเทียบกันค่อนข้างลำบาก ความคิดเห็นต่อมาครับ เยี่ยมมาก BG ความคิดเห็นต่อมาครับ เก่งมากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาครับสโมสรไทยยังดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยินดีด้วยไทยแลนด์ ความคิดเห็นต่อมาครับ ยินดีด้วยครับ BG ปทุมพลังใหม่ของอาเซียน ความคิดเห็นต่อมาครับ Thailand is number one นะครับ Thailand คือเบอร์หนึ่ง แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นนี้นะครับว่าเวียดนามดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาครับสโมสรไทยมีความเป็นมืออาชีพและแข็งแกร่งจริงๆขอให้โชคดีไทยแลนด์และเวียดนามในอนาคต ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมอาเซียน ความคิดเห็นต่อมาครับเวียดนามจะมี3ทีมที่จะได้เข้าร่วม ACL 2023 แล้วก็มีคนมาตอบความคิดเห็นนี้นะครับว่า จะได้รับ1ทีมในรอบแบ่งกลุ่มและ2ทีมในรอบเพย์ออฟของ ACL 2023 ความคิดเห็นต่อมาครับยินดีด้วยกับสโมสรไทยแลนด์พวกคุณทำให้ฟุตบอลอาเซียนภูมิใจ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับสโมสรฟุตบอลในไทยมีความเป็นมืออาชีพและแกร่งมาก จากสนามสู่ทัวร์นาเมนต์ในเวียดนามควรเรียนรู้จากไทยเราจะต้องเปลี่ยนแปลงลีกของเรา นี่คือความคิดเห็นนะครับของแฟนบอลอาเซียนที่มีต่อคะแนน ranking ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแอดก็เอาใจช่วยกับทุกทีมในอาเซียนนะครับเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะ เป็นทีมและก็สโมสรที่มาจากภูมิภาคเดียวกันนะครับสำหรับท่านสมาชิกท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับขอบคุณครับ